คิโนสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe สั่นกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะคะ
ดีค่ะพี่น้องเอ้ยสับหน่อไม้เด้อมื้อนี้ สับหน่อไม้ไปแกง
โอ้
มันได้ยักถุง หน่อไม้มันงดมันอันนั้นมันฝนเลง
หน่อไม้ไปเสริมค่ะพี่น้อง
ฮัดเพละ ฮัดสับเพละ
ใช่
เพีย สับหน่อไม้ไปแกงเด้อ ไม่ถุงนะแม่ ต้นแก่ดอกพี่น้องมาต้อยบักพร้าวจ้าอยากวะเนาะพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน
บักพร้าวพี่น้อง
อ้าวฝากให้พี่น้องจำด้วยนะเด้อ
<laughs> คุณแม่ได้บักพร้าวจากหน่วย ได้จากหน่วยค่ะ
อ้าว
ต้อยลงจากหน่วยสี่หน่วย สี่ลูกพี่น้อง บักพร้าวอยู่ทงใส่โชว์เลยค่ะ
เอาวะเนาะพี่น้องเอ้ยทางไก่อ่ะ ฝากไปเด้อเด้อ
อยู่ทั้งต้นก็มีอีก พี่
มันจะอ้อนพี่แก้วลงไปเดือดแหละ เฮ็ด
พี่แม่สิหมกเห็ดเด้ ได้เห็ดค่ะพี่น้อง สิหมกเห็ดใส่จีป่ม แม่เราขุดจีป่มได้อีป่ม
พี่น้องเอ้ย ขุดที่ปมเด้อ
จีป่ม รู้จัก
สิมาใส่หมอเข็ดไว้กินน้ำก
จีป่ม
ัน
ใส่ได้จักตัวคุณแม่ได้หลายบ่
มาขุดที่ปม
จีป่มพี่น้อง แม่เราสิหมกใส่เห็ด ผ้าผ้าน้ำหอมค่ะพี่น้อง ว้าว ว้าว หอมหวานค่ะ น้ำมะพร้าวพี่น้อง น้ำมะพร้าว เดี๋ยวไปให้คุณแม่ซิม
น้ำมะพร้าวหวาน
มาซิม พริกสุกแล้วค่ะ พริกกระดกค่ะคุณแม่ อ่ะ นี่ โอ้พริก
มันมันถือว่าได้กินเนี่ย โอ้มาให้มานะก็เจ็บกินบ้านเนาะ กินกับตำบักโซม
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สาวหมวยพาคุณแม่เราทองคำมานาคือเก่าค่ะ พี่น้อง สิพาหมกเห็ดสู้กินเด้อค่ะ อยากบ่
เอ้ยกินบักพร้าวเด้อพี่น้องเอ้ย กินบ่ พร้าวกำลังอ่อนพอดี
พอดีเลย น้ำข้าวแซ่บค่ะ
โอ้หอมหอมแซ่บ
บานเนาะ
บักพร้าวน้ำหอม
คุณแม่เบิ่งกุ้ง ตัวบักใหญ่เลยดูสิ โอ้กุ้งใหญ่พี่น้องเอาใส่ใส่น้ำเลยค่ะ ข้าวน้ำหอม ใส่ค่ะหันมาเบิ่ง
เอา เอาค่ะ อืมหวาน
<laughs> หอยแมลงภู่ สุกแล้วค่ะ
ปิ้งปลากินเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา ปิ้งปลายืดทงอยู่นะค่ะพี่น้องปิ้งปลาหมกเห็ดจักกี้ปม
ปิ้งปลาหมกเห็ด
กี้บักพริกพี่น้อง พริกไปตำขางแก้วค่ะ
สุกเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้า คุณแม่กำลังย่างปลาพี่น้อง อู้ปลากำลังแหม หมกเห็ดใกล้สุกแล้วเนาะคุณแม่ หมกเห็ดใกล้สุกไปค่ะ
ปลาก็ใกล้สุกแล้วกับหมกเห็ดน่ะ
จ้า อันนี้ก็ตำแจ่วใส่ข่างปลาค่ะพี่น้อง ตำแจ่วอีกอันหนึ่ง หมกสุกแล้วค่ะพี่น้อง หูร้อนร้อนร้อนค่ะ ฮ้อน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  สุกแล้วคุณแม่
สุกแล้ว
เอาเอาค่ะเดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่เอา หมกเห็ด
โอ้เคยหมกเห็ดสู้กินเด้อบัดนี้
อุ้ยอายห่วยๆเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อหมกเห็ดอ่ะ
หมกเห็ดอยุทงค่ะ จากกี่ปม จากกี่ปมอยู่บ้าน
มา มากินน้ำกันเด้อ
อู้
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องทั้งไก่ก็ได้อ่า
ก็ต้องเออ โอ้
มาเด้
ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเอาคุณแม่ถือเบิ่ง
อ
ให้พี่น้องเบิ่ง อู้อยากบ่ค่ะ
มากินหมกเห็ดน้ำกันเด้อฮ้อนฮ้อน
อายห่วยๆเลยคุณแม่
แซ่บ
ไปพาพี่น้องกินซิมเบิ่ง แซ่บบ่ค่ะ
ไอ้ป้อม ครับ
แซ่บ ฮู้ นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวเราก็มี หอยเนาะแม่เนาะ มีกุ้ง
กุ้งทะเล
น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องตำสดๆใหม่ๆ อันนี้ก็มีปลา อู้หู
เจ้าพริกดิบ
แจ่วขังพริกดิบ ตำแจ่วพริกดิบเนาะพี่น้อง ปักสมอ
ใช้กล้องเข่าไปให้พี่น้องมึงกันไหม
สมอพี่น้อง
เอา ใช้กล้องเข่าพี่น้องมึงไงอู้
โอ้ของข้าวเต็มพื้นเลยค่ะ
กล้องเข่าคักพูดวะ
อ่ะคุณแม่กินไปนะคะพี่น้องกิน
น้องเอ้ยไปกินข้าวกับหมกเห็ดเด้อน้ำกันเด้อ อยากบ่หมกเห็ดล่ะ
แต่แซ่บแท้ จำแก้วนี่ก่อนเด้อ น้อง จำแก้ว
เพื่อเพื่อ พี่น้องว่า
จำแก้วค่ะพี่น้อง จำแก้ว ใส่ข้างปลาแบบง่ายๆเลย คือคง จากขี้ป่มพี่น้อง อืมคือหวานจ้ะ ปลาคือแซ่บจ้ะคุณแม่ หวานเนาะ
แซ่บครับบอกพี่น้องมากินน้ำเนยแล้วพี่น้องเอ้ย
มันนั่น มันหอมเห็ดไหมค่ะพี่น้องหอมเห็ด อืมแซ่บแล้วเนาะ อาหารทะเล โอ้หมกเห็ดใส่จากขี้ป่มคือแซ่บแท้ บ่ทันบ่ได้กินโดนค่ะนี่ เห็ดอิหยังคะคุณแม่น่ะ
เผ็ดเผ็ด
เห็ดเพก อืม ที่มันเกิดอยู่อั่นต้นเพกนะคะ เห็ดกำลังออก ครับครับ มาเด้อพี่น้อง
แซ่บครับแซ่บแน่
แซ่บคัก มันสิกินปลา ของแซ่บบ้านนอกเฮาพี่น้อง แซ่บ
โอ้
หอยแมลงภู่
มาจะแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
หอยมันสดหวานหวานพี่น้อง ฮู้ฟักทอง
สองสามร้อยมันบ่มีหลายเด้อนี่
<laughs> ฟักทองค่ะพี่น้อง
หน่อยวะเนี่ย ผักสองจ้าเจ็บเนื้อบ้านจ้า แก่แล้ว
ฟักทองเอาไปบวชนะ
อยากบ่พี่น้อง
เอาไปบวชเนาะคุณแม่
ว้ย ไม่นัก ตายก็ตาย
<laughs> หนัก ฟักทอง
เนี่ยไปไว้
หลายหน่วยอยู่แล้วนี่
เอาบ่น่ะ
<laughs> บ่ลูกน้อยว่าดอกคุณแม่ไว้หัน
ไว้นี่ตะกันติ
อู้พี่น้อง ฟักทองค่ะ
ยายพาไม่เจ็บผักสองจ้า อยากมาเนาะพี่น้องทางไกลน่ะ
<laughs>
มาเอาเด้อ
นี่จ้ะ
มาเอา
ป้าฟักทอง พี่น้อง
มาเอามาเอาน้อยน้อยน้อยใหญ่ก็ได้
มันดีนะแม่เนาะที่เขาเอาไปอัน
มัน
ไปหนึ่งด้วยน้อยกับมันค่ะพี่น้องอันประทันแก่ก็หลาย
เอาต้นน้อยเอาต้นน้อยแก่เอาต้นน้อยเหลืองเสีย
ต้นน้อยแก่ๆฟักทอง
หืม เขาท่านว่าเป็น
อู้ปลาบ่อนพี่น้อง สมสมพอน้ำมันขุ่น น่าสิมีปลาปลาเคาะมั้ง ปลาเข็ง ปลาหมอ พามาเบิ่งเขาค่ะ ไป ฟังนี่ ทองคำทองคำ ทองคำเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเก็บปลาแตงอยู่พูนพี่น้อง ฟักค่ะ ทำไมสิพาไปเก็บแตง พูนน่ะทองคำอ่ะ ทองคำอยู่กับยายพูนเห็นปะค่ะ กำลังเรียนมาแล้วทองคำทองคำ เรียนมาละเรียนมาละเฮ้ยเห็นละเห็นละ ไปแต่ทองคำก็ตามมา พาไปเก็บแตงค่ะก็ไปเบิ้งซอกเบิ้งหน่อไม้ มีกันแท้ดินอยู่ ว้ายทองคำตาเอหุ่น เรียนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหุ่นอยู่ป่าเขาพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินข้าว ทองคำแลนน้ำ ไป สมัยจะพายางต่อพี่น้อง พามาเบิ่งป่าแตงวันเบิดไป ฟักทองอันนี้ก็เครือตายพี่น้อง ฟักทอง อ่ะใส่ถุง ทองคำ <laughs> แตง แตงเหลือน้อยปลายมัน เอาบักแตงไปตำก่อนพี่น้อง แตงไปตำค่ะ <laughs> นี่ <laughs> อึบ แตงอุ้ยอันนี้ล้นขวนพี่น้อง แตงล้นขวนนี่ค่ะ หอมเลยแตงล้นขวนพี่น้อง ทองคำทองคำ มาเร็วแม่ได้แตงล้นขวนแล้วเร็วเนี่ยเร็ว มาเร็ว นี่ค่ะ อู้ล้นขวนแล้วพี่น้อง นี่ค่ะแตงล้นขวน เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 หน่อย ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ทองคำแลนรอมตรง หอมค่ะพี่น้อง โชว์พี่น้องกัน ปักแตงเบิดแล้ววันนี้พี่น้องนี่ แตงเบิดรุ่นแล้วค่ะนี่ แตง ทองคำมาเร็วมาเร็ว มานับแตง ได้จากหน่วยปักแตงเหลือแต่แตงหน่อยค่ะพี่น้อง อะไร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  หานับแตง อืมเนี่ย แตงมีเลข ว้ายหล่ะมาได้ใส่วะ ว้าคนเก่งของแม่ไหนหันหน้าอย่าหันตูดให้ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมดูหน้าหน่อย ท่านผู้ชมดูหน้าหน่อยอะ ท่านผู้ชมดูหน้าดูหน้าคนโก้คนงามหน่อย เหม็นจังเลยท่านผู้ชมดูหน้าหน่อยที่หลาเรียนรอบไม่หยังหืม หืม เรียนหาเบื้องปลาสิ เหม็นจริงๆเลย แตงแตงล้นขวนค่ะพี่น้องนี่เห็นว่ามันสิล้นขวน หอมค่ะ ว้า หอมจังเลย หอมบักแตงล้นขวน อืมด้วยนี่ล้นขวนละ หอม หอมมากๆ <laughs> ดิน โอ้ งามจังเลย แตงเบิดรุ่นแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง แตงเบิดรุ่นแล้ว อันนี้เอาไปตำ กำลังตำพอแซ่บๆค่ะตำแตงกันจ้า จุจูจุจูจู ทองคำ ตึ๊ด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  นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเอาละ ทองคำ อึบ ฟู สวัสดีเข้าบ้านกันนะคะ ฮู้ ทองคำ ไป แม่พาเข้าบ้าน ฮู้ ว้าว ฮึบ <laughs> สวัสดีเข้าบ้านกันเด้อค่ะ พาคุณแม่กับทองคำเข้าบ้านกันเด้อพุ่นทองคำ ทองคำ ทองคำมานำ เข้าบ้านกันเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งเขา ตอนห้าโมงค่ะสี่โมงกว่าๆสิเข้าห้าโมงแล้ว พากลับบ้านกันเด้อค่ะ คิดฮอดเด้อ คิดฮอดสาวหมวยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสาวหมวย channel นะคะ คิดฮอดเด้อบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไปแล้วทองคำ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายเข้าบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านแล้ว มาอาบน้ำพี่น้อง เข้าบ้านแล้วค่ะ ไป ทองคำ <laughs> ทองคำแลนออกก่อนบ๊ายบายว้าว